เฮ้ยเหี้ย
กูชอบเพลง Minecraft ว่ะเพลง Minecraft มันเท่ดี
เออ
เยอะจังวะเพลงนี้
ไปเริ่มละ
Let's go boy
แล้วกูสามารถหาของมาใช้ได้ไหม
ได้
หาได้หาได้หาได้
งั้นในการเราทำดาบไม้แล้วไล่ฆ่ามันเลย
เอาดิ เดี๋ยววิ่งไล่เลย ไปเลย
ทำดาบเดี๋ยวกูทำให้มึงด้วยมึงวิ่งไล่ไป
ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูหาอาหารเลยดีกว่าทำเตรียมตัวก่อนเตรียมตัวให้มึงวิ่งไล่ตีเลย
No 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 no
เฮีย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 
ถ้าจะเผาทำเตาเผาก็มีหินใช่ไหม มีแกะ
โอ้ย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 เหี้ย
ตายโตตายโตตายแน่เลย โอ้ โห เรียบร้อยทางจบเร็วเว้ย
เล่นง่ายปะนะ ไม่ทำดาบ
5 นาที5นาที เออ
ไอ้เฮียนี่รู้ไอ้สัตว์
เออ
ต้องเมื่อกี้แกะหายไปแล้ว
กูเข้าใจอารมณ์ละก่อนตอนมาเล่นอ่ะกูรู้แล้วว่ามันแบบรู้สึกยังไงอ่ะมันเหี้ยมากกับการที่แบบ
ไอการรอแถวนั้นเดี๋ยวหาของมาให้
มันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยมันหายตัวเอ้ย มันหายตัว
ไล่ไปกันไล่ไปกันเดี๋ยวกูหา เนื้อวัวไปให้มึง โมซีวา โอ้ยแกะหายไปไหนไม่รู้
เชี่ยกูเข้าใจอารมณ์แล้วทำไมตอนนั้นมึงเอาหินมาคราฟเป็นโต๊ะคราฟ
อ่าดอน
เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายละ
อะไรเนี่ยเอ้ย
เฮียเฮีย ไม่ทันว่ะกูน่าจะตายก่อนน่าจะแตกก่อนบร
<laughs>
บรบร
เออ โอ้ยวิ่งไม่มีอาหารแล้วดิ
กูวิ่งไม่ได้
หาให้
กูวิ่งไม่ได้ เย็ดแม่
เออ
จบแล้ว จบแล้วเหรอ
โอ้โหเอ้ยอะไรวะเนี่ย
แตกโคตรไวไอ้สัส ไอ้เหี้ยมือกูสั่นอะตอนกูค้าของอะมันสั่นมือมันสั่นเหี้ย
เออ เฉย
ยังทำได้ไม่ถึงไหนเลยจบแล้ว
โคตรแบบ ครั้งก็แบบ
ทำไม
ไป
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 3 4 5 ว้าว
เอาจริงมึงเอาจริงมึงเออใช่มึงวิ่งแล้วละ
let's go
เหี้ยโทรศัพท์สั่น
เอ
โอ้ยมือสั่นฮัลโหลลูก
<laughs> เอาเฮ้ย what's up man บีอยู่ไหนเนี่ย
แป๊บแป๊บรอ
<laughs> เอ้ยอยู่แล้ว
เชี่ยมือมันสั่นอะ
การอย่าเพิ่งตายนะ
ไอ้กันมันนี่ มันนี่ มันนี่
โอ้ย
นี่การมานี่มานี่มานี่มากูมากู
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
นี่
เดี๋ยวเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนจะตายแล้วเก็บไปก่อนเลย
อะไร
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวไอ้ไล่ข้ามกัน
ไม่ต้องอย่าเพิ่งตายตายแล้วเกิดไกล
เฮ้ยได้ยินเสียงไหม
เออใช่รู้สึกว่าใช้เตียงได้นะ hunter
ได้ยินเสียงไหมบีนั่นไงบีมันอยู่นั่นบีมันอยู่นั่นเร็ว
มึงนี่มึงอยู่ไหน
เอาเฮ้ยเอาจะ
มึงอยู่ไหนกูอยู่มึง
วิ่งตามไอ้เข็มทิศไปดิ
ไปเลยไปเลย ขอทำของอ่ะ
สวย
เอ้ยแล้วเข็มทิศมัน drop อะทำไงวะอ๋อได้โอเคแล้ว
ให้เกิดใหม่มาได้อยู่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันต้องเพิ่มเวลาจริงว่ะ หัวใจแบบแม่งเต้นแบบรัวๆเลยไอ้เหี้ยแบบเกลียดมาก กูไม่เคยต้องมาหัวใจแบบอย่างนี้กับ Minecraft นะเอาจริง
ไอการมาเจอตรงที่เดิมนะที่เจอกันล่าสุด
ไม่รู้เขาอยู่กับโจ้เนี่ยมาหายโจ้เลย
ชิบหายละ
กูเตรียมตัวอยู่ ตายไป
เชี่ย อ๋อ
เอ้า <laughs>
รู้เลยวะ เริ่มทำ
เชี่ยดีแม่งเล่นยังไงวะ
ยังทำ เออเพิ่มเวลา30วิ
30 วิใช่ไหม
เออ เดี๋ยว
เฮ้ยแต่30วิเนี้ยเป็น30วิที่พวกกูจะวิ่งไล่มึงไง30วิพวก นี้กูจะทำอะไรก็ได้
อ๋อ what the fuck เอานะ
เอาเลย
เริ่ม
หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 12
อา
13
คามิซามา
ห้า หก เจ็ด
เออมึงนับตรงเวลาดีเนาะ
เก้า 20 21 22 23 24 5 6 27 8 9 Let's go เฮ้ย
นี่การมาหากูดิ
เฮ้ย
เนาะ
เฮ้ยมันมีอาวุธมันมีอาวุธไอ้พี่
บอกแล้วว่าหากูก่อนมาหากูก่อน
อาวุธอีกแล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หันกลับมาหันกลับมาหันกลับมาเลยหันกลับมาเลย หันกลับมาหันกลับมา
จุกอยู่จุกอยู่
นี่มานี่มาหากูมาหากู
นี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเอาเว้ย มีของแล้วไอ้นี่ไปฟาร์มของแล้วมันต้องโดนแล้วพวกนี้ ลุยเลยปี
โอ้โหคราวนี้สองเลยเหรอ
เฮ้ยนี่เนี่ยเอาระหว่างทางเสบียง
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
เสบียงระหว่างทาง
เอา
เราไม่ต้องเอาไปเผาแล้วถ้ากินแล้วมันก็เหมือนจะไม่ติดไอ้นั่นอ่ะหิว
เหรอใช่เหรอ
เออบางอันเนาะ ที่กินหมูจนก็ไม่ติด
เราออก เอ๊ะถูกอยู่แล้วแหละ แหม
นี่มันสโลว์แล้ว
ตัวถึงตัวถึงตัวเอ้ยจุกเว้ย
แล้ว เลยภาพเรา
ถึงตัวถึงตัว โอ้โห
ไกลจังเลย
ถึงตัว
แกะเลย ฝั่งนี้มีทุกอย่าง
โอ้ยเหี้ยค้างโอเค อ๋อฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกบ่อยจังวะ เอ้ยแต่ก็สวยดี
เฮ้ยแหลก
แหลกดี
โอ้ยมี
ฝนมันตกแล้วเนี่ย
อ๋อ เหี้ยเขาเล่นกันยังไงกันวะ
โอ้ชิบหายเหนื่อยไอ้บีต้องการอาหาร
มี
ไอ้นิดฟูด
รอก่อนรอก่อนกำลังว่ายน้ำไป
อ้อ
ถอยถอยก่อนกันได้นะจะตายไอ้ที่เปิดเต็มเลยชิบหายโอ้ย
โอ้ยตายแล้ว หาอาหารก่อน
ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ในป่านี่มันอะไรไม่รู้เยอะหมดเลย
มืดเหลือเกินพวกนี้ มืดชิบหายเลยโอ้โหไม่เห็นเลยเลยเนี่ย
ใส่ shader ไป
ไม่ได้ใส่อะไรเลยไม่ปกติมันเป็นที่จออยู่แล้วอันเนี้ยจอมันเริ่ม
อู้
มันใกล้ตายแล้ว
อ๋อตอนนี้คือตอนกลางคืนแล้วใช่ไหม
เออเอาแล้วอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในถ้ำมา
ใส่ใส่ shader ตอนฝนตกมันดูไม่รู้เรื่อง โอ้มองโคตรยากเลยไม่เห็นเลย ไอ้กันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ทางที่ไอ้โจ้กำลังอยู่เนี่ย
มาดิมาหาอยู่หน้าโจ้อะไอ้อยู่หลังโจ้
เอา หิวอ่ะวันนึง
อยู่ไหนวะการโอ้โหมองไม่เห็นเลยวะ มองยากชิบหายเลย มืดเวอร์
ไหนเพื่อนนายอยู่ไหนเนี่ย
กำลังเดินเรื่อยๆอยู่
อืม
นี่ยังไง
เฮ้ย ว่าไงมีอาหารให้
นี่ไง
โอ้โหมีอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยขอแบบเผาๆมีไหม
ก็กินไปเลยเผา กินให้อิ่มพอแล้วแล้วก็ไล่ต่อเลย
มันไล่ไม่ได้อะดิอย่างเงี้ย <chuckles>
ไล่ได้เนี่ยเต็มแล้วหลอกกูเต็มแล้ววิ่งเลย
วิ่งมันก็ลดอะดิ
ไล่ไปก่อนโอ้ย
โอ้ โอ้ย นี่มันก็แม่นจังเลย
อยู่ตรงไหนวะ
ไม่วนเนี่ยกำลังวิ่งวนๆอยู่ มันจุกเรามันอยู่ใต้ดินปะเนี่ย
ใช่
โอ้ใต้ดินแน่ๆเลย
ชัวร์แล้ว
ไงว่าแล้วขุดลงไปเลยมี
เอาละเปิดทาง
โคตรมืดเลยขุดลงไปหน่อย
ผมต้องขุดตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยมันมืดอยู่วะ
โคตรมืดเลย เฮ้ย เสียงไหม
เสียงหมาบ้านกูหอนเด็
โอ้
โอ้ยพี่เตะมาทางนี้โอ้จะตายตายแล้วตายแน่ๆเลย
สวย เฮีย
โคตรมึนเลยมองไม่เห็นเลยเนี่ย แบบโอ้ย ปรับแล้วเนี่ยมัน ก็ปรับสูงสุดเลย อะไรวะเดี๋ยว
ปัญหาคือซีที่เนี่ยเราแม่งไม่มีเหี้ยอะไรให้กูขุดเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยมืด
อันนี้ก็เสียวชิบหายเลยเนี่ย spider อะไรวิ่งตามมา อะไรวะเนี่ย
ไกลซะด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งไปแป๊บเดียว วิ่งบอกเลยวิ่งเป็นทางตรงเลยนะ โอ้ย มาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้ว ตอนนี้ปะวะ โอ้ยมันคอมเมนต์จะหายเลยโอ้ย
มืดโอ้
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอยู่ไหนเนี่ยไอ้บี
ข้างล่างเลย
ในทางลงไปวะเห็นบีเลย ไหนวะ
ทำ หลุมดิ่งลงมาเลย
มันขุดดิ่งไม่ได้ดิไม่มีที่ขุดอ่ะ
ทำที่ขุด
ใช้เวลาเป็นปีแล้วมั้งอ่ะ
ไปทำที่ขุดก่อน
เออได้ปะ
มันต้องเตรียมตัวกันนะโอ้มันมืดมากเลยไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
เชี่ย
ฮัลโหลแด
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วไม่ขุดมาตรงหน้าเลยอะ fuck
ของของมึงเป็นของกูบาย
ก็มีอยู่
เย้ย
ก็มีอยู่แค่นั้นแหละเพื่อน
อู้
ไอบีอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอโจมันขุดขึ้นมาจากหลุมแล้วเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวฟาร์มของรอทำอะไรไปก่อนเลย
ได้เลย เฮ้ย skeleton
เออ
ก็มาหมดนี้
อ๋อโอเค เฮ้ย
What's up man
บาย
เฮ้ยไปขี่เรือเว้ยไอ้บีโอ้โห
ทำเรือดิทำเรือตามมัน
ได้เลยได้เลย
เฮ้ย
โอ้อะไรวะ
โอเค
Holy shit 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 เยอะจังวะนี่ปลา
เฮ้ยซอมบี้เด็กเว้ยเฮ้ย
ถอย เฮ้ยแลกแลกแลก
เฮ้ยเฮียโชคดีสัตว์
โอ้โอเค ไหนวะเนี่ย
โอ้ยเวนเยอะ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 จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ย
เฮีย
ไปเว้ยแว้นแล้วเว้ย
อู้ใช้ได้เลยน่ะ
เอ้ยนี่สร้างไอ้โจ้ทำประตูไว้เหรอ
ยัง
นี่ประตูอะไรอ่ะ
มันเป็นของใหม่
ประตูตามธรรมชาติเหรอ
ใช่
โคตรเฟี้ยว
แต่มันแบบมันไม่ได้เต็ม
เออมันไม่เต็มมันไม่เต็มอยู่แต่มันก็ทำได้ โอ้คือถ้ามาเจออันนี้คือแป๊บเดียวมันก็เสร็จเลย
ไม่บางมัน
เฮ้ย
คืออันนี้มันเกือบเต็มอะมันขาดแค่2บล็อกก็ไปได้แล้ว เอาไอ้โจ
เออมัน
ไอ้ฉันเนี่ย
โอ้ยตกโลกเฉยอ๋อมาแล้ว
โอเค วู้ เออว่ะจริงๆกูควรที่จะ เฮ้ยไม่ได้นี่ว่ะ ฝนแม่งตกอยู่อะดิ
ไปอยู่ไหนเนี่ยเร็วๆนี้ รีบไป ทำประโยชน์ดิ
ไปอยู่เนี่ย
โอ้แม่งเอ้ยเจอพวกนี้แล้ว เอ้ย ทำของอันนี้ไปแล้วของเหล็กให้แล้วไอ้บี
แล้ว
รีบไปฆ่ามันเร็ว
เฮ้ยเออว่ะ ไอ้เชี่ยลืมนึก ฮัลโหล เชี่ย
อ้าว ทำได้ดีนี่ไอ้บี ก็มีประโยชน์เหมือนกันนี่หว่า
คิดเรื่องยากเลย แต่มันกระตุกยังไม่รู้
แม่งทำไม่ทันว่ะ
เอ้ยแล้วไปตายไปตายได้ไงวะโจ
ไอบีวิ่งวิ่งเอาขวานมาสับ
ไอ้โจ้ครับของ ครับของดีเลย
กูแม่งมือมันไม่ไวว่ะครับอ่ะไอ้เชี่ยกูกะจะคราฟโล่
เฮ้ย มึงมี
เชี่ยมีของตั้งนานเพิ่งนึกได้เฮ้ยกูคราฟโล่ได้นี่หว่า
มึงมี obsidian ไอ้ของ ไอ้เชี่ยโจ้ของคนเดียวเลย
เนาะ โอ้
ไอ้เหี้
ดีนะไม่ปล่อยเลยไม่ปล่อยนานกว่านี้
ย
เนี่ยกันอยู่ตรงกูเลย
ไหน
เดินผ่านแบบนี้ นี่ทางขวา
โอ้ เอาไงเพื่อน นายไป ฆ่าคนได้เหรอเนี่ยทำดีมาก
มีกรอบทองมีของทองเต็มเลย
โอ้ทำดีทำดีทำดี
ครับผม
แล้วอะไรคราวนี้กูต้องเป็น hunter เหรอ
การเล่นใหม่ที่ชัด
เรียบร้อย ขโมยของมาหมดแล้ว โอ้ยรวยเละเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นยากว่ะ
ไม่เท่าไหร่
<laughs>
ขุดอันนี้ออกดิ
แล้วมัน โอ้เชี่ย